สลากดิจิทัล 80 บาท สลากดิจิทัลบนแอปเป๋าตังดียังไง
ก็คือ มันขายได้ตรงราคาตามเป๊ะๆโดยที่ไม่ต้องมาขึ้นราคาอะไรอย่างนี้
ใช่
นี่คือข้อดี
นะ
นะแล้วก็การเลือก มันก็โอกาสที่จะเลือกได้เยอะกว่า แต่ถามว่าถ้าเป็น ไอ้ที่ขายตามแผงอะ โอกาสเลือกสมมติว่าป้ารับมาล็อตเนี้ย ไม่มีแค่รางวัลที่4ที่5แต่รางวัลที่1ไม่ได้อยู่กับเราอย่างเงี้ยโอกาสที่มันแต่ถ้าในซื้อในนั้นมันจะมีโอกาสเลือกได้เยอะกว่าถูกไหมลูก เนี่ยนี่คือความคิดเห็นของป้านะ
เราสามารถเลือกหมายเลขที่เราต้องการได้ ราคา เราจับต้องได้ ราคานี่มันไม่แพงเกินไปเหมือนกับที่เราไปซื้อตามท้องตลาดทั่วไป
มันหาซื้อได้ง่าย นะคะ ราคามันก็ถูกกว่าแม่ค้าที่เขาขายตามแผงเดินขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะถูกกว่า 20 บาท หาซื้อง่ายถูกกว่า แล้วก็สะดวกสำหรับแบบคนที่ไม่ต้องออกข้างนอกก็ได้ ซื้อที่บ้านก็ได้ ซื้อตรงไหนก็ได้
เลือกเลขได้ระบุเลขมาได้ถูกไหมเราอยากได้เลขอะไรมันก็จะได้เกือบครบยังไม่ครบก็ใกล้เคียง แต่ว่าถ้าซื้อตามแผงลอตเตอรี่เนี่ยโอกาสที่จะเลือกเนี่ยเหมือนแบบโดนไฟบังคับ ไปในตัวถ้าคุณอยากได้เลขดีคุณก็ต้องซื้อใบละ100ใบละ5 ใบ600ก็ยังเคยซื้อแล้ว นี่แหละนี่คือเป็นอย่างนั้น
เราก็เห็นใจทั้งสองอย่างใช่ไหม รัฐบาลเขาก็อยากขายได้เยอะๆ คนจนที่มีอาชีพเขาก็อยากขายได้เยอะๆแต่ทีนี้ทำไงถึงจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ด้วยกันได้
เหมือนว่าใครซื้อไวใครซื้อได้ก็สามารถเลือกได้แต่ถ้าคนงึกๆงักๆอย่างคนที่มีอายุมากแล้วเนี่ยก็คือทำโซเชียลเป็นก็คือไม่สามารถที่จะไม่ทันนะคะไม่ทัน ตรงนี้ก็คือค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลทำสองทาง ทั้งใบทั้งไอ้ระบบนี้ดิจิตอลนี่เสร็จแล้วถามว่า ก็คือให้มีทั้งสองทางไปเลยให้เขาเลือกเอา
เราก็ต้องมาประมวลว่าอันไหนดีมันมากกว่าเสียหรือเปล่าหรืออันไหนเสียมากกว่าดียังไงเราก็ต้องมาเลือกเอาตรงนั้นเลือกเอาในส่วนที่มันดีค่ะไอ้ที่ไม่ สะดวกกว่าค่ะยิ่งช่วงโควิดนี่คือซื้อในดิจิตอลอาจจะดีกว่าเราไม่ต้องออกไปพบปะผู้คนมากมายค่ะ